ขายเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
ขายไม่เสร็จแล้วจะกลับแล้ว
เราจะกลับแล้ว
<laughs> ขายไม่ดี
เหลือหวีเดียวเนี่ย
ก็เหมาสิจ๊ะ
นี่มันจะเหลือกี่วันเนี่ยถึงจะหมดเนี่ยหวีนึงเนี่ย
เอาทำไมผิดปกติอะ
อะ มันตากแดดเลยเนี่ยโอ้โหเออเออ พอ ตายายเลี้ยงปลา ชื่อ
เล็ก
ลุงเล็กเหรอ
ครับขายปลาบ่อนไก่
ขายปลา ตลาดบอนไก่ ครับ มีเบอร์โทรฝากไว้ไหมครับ
เนี่ยเออมันอะจดไว้นะ
จดไว้ไหนอ่ะโอ้นี่เบอร์โทรอยู่นี่นะครับ ร้าน ร้านปลาลุงเล็กมีเบอร์โทรนะครับถ้าใครมาที่ซอยบอนไก่นะเบอร์โทรเนี่ยนี่ตัวใหญ่ๆเนี่ย อ่านออกก็ออกแล้วเนาะ <laughs> เบอร์โทรติดต่อได้นี่ปลาดุก ขายปลาดุก ลุงเล็กขายปลา อยู่ที่ตลาดบอนไก่ ผ่านไปผ่านมานะครับก็อยากซื้อปลา ก็มาซื้อที่นี่ครับ
อ่าขอให้
มีขายปลาอะไรบ้างอ่ะ
มีสวายกับปลาดุกครับ
ครับ
เออ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ผมก็ได้ ขายดีๆ
เดี๋ยวก็มีเบอร์โทรแล้ว โอเคขอบคุณครับขายเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
ขายไม่เสร็จแล้วจะกลับแล้ว
เราจะกลับแล้ว
<laughs> ขายไม่ดีจ้ะ
มีขายอะไรบ้างเนี่ย
ขายน้ำตาลสดขายน้ำตาลปึก
ไหน
ขายร่อนตาล
นี่น้ำตาลสด
ทีนี้น้ำตาลปึก
เออเนี่ยน้ำตาลสด
ทีนี้น้ำตาลอ่อน
เออน้ำตาลอด
ตาลสดมันหมดแล้วอ่ะ
มันจากอะไรเนี่ย
แจกแจกตะโนดจ้ะ
จากตะโนด
จ้ะ
ตะโนดคือยอด
ยอดตาลจ้ะ
ตาล อืม มีน้ำพริกด้วยเหรอ
จ้ะน้ำพริกด้วย น้ำพริกเผาน้ำพริก นี่แมงดา
อืม โอ้กล้วยเกือบหมดแล้วเหลือหวีเดียวนะเหลือหวีเดียวเนี่ย
ก็เหมาสิจ๊ะ
นี่มันจะเหลือกี่วันเนี่ยถึงจะหมดเนี่ยหวีนึงเนี่ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยแล้ว
เออช่วยหน่อยแล้วเหลือหวีเดียวเนี่ย
เดี๋ยวต้องหิวหวีกลับแล้วนะเนี่ยไม่มีคนซื้อ
เออ ว่า ตั้งกี่วันแล้วหวีเนี่ย
เพิ่งมาวันนี้เอง
หลายวันถึงสงสัยจะงอมหมดเลยเนาะ
ใช่ ต้องอะไรนะ
ช่อง Health The Series Health The Series ใน YouTube นะครับ
นี่มันน้ำปลาร้าป่ะ
ข้าวน้ำปลาร้า นี่
ของใครของยิ่งยง
เออไม่ใช่ครับ <laughs> ยิ่งยงไม่ยิ่งยงไม่ทำปลาร้าอเมริกา พากันหามุมหา เจ๊ตั้งขายนี่นานไหมลูกชิ้นเนี่ย
ขายนานแล้วจ้ะ
กี่ปีแล้ว
โอ้เก้าปีแล้วพี่
อยู่ตรงนี้นะเก้าปี
เก้าปีแล้ว
อ่าสู้ๆนะครับอันนี้แม่ค้าลูกชิ้นนะครับแนะนำเชิญชวนลูกค้าให้ซื้อสินค้าเราหน่อยครับ
มีหมูย่างไส้กรอกลูกชิ้นส้มแผ่น อร่อยหมดทุกอย่างจ้ะ
เออมีหมูย่าง
หมูย่างสูตรเนื้อจ้ะ
หมูย่างสูตรเนื้อนะ
จ้า
เออแล้วอะไรอีกอันเนี้ย
มีข้าวเหนียวด้วยอันนี้ไส้กรอกวุ้นเส้น
ใส่กรอบวุ้นเส้นเนี่ยนะครับ
อันนั้นลูกชิ้นเอ็นหมู
ลูกชิ้นเอ็นหมูนะ
จ้ะอันนั้นส้มแผ่น
ส้มแผ่นส้มแผ่นก็ทำจากอะไรเนี่ย
อันนี้ทำจากมะม่วงอันนี้มันหวานมากเลยมันตกสาย
มากได้แล้วในข้าวเหนียว
อันนี้ผักสด
มีผักสด
จ้ะเหลือแค่นี้เนี่ย
อันนี้ตังโอ้อันนี้ขายด้วยเหรอตังเนี่ย
อันนี้ทำ อันนี้เก็บไว้ดู
<laughs> โอเค ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวตลาดบอนไก่เนาะสวรรค์อย่าลืมอุดหนุนลูกชิ้นเจ๊อะไรครับเนี่ย
เช็ดตาย
เจ๊ตายนะครับผม
อะไรจ๊ะพี่
อืม มาแล้วลูกค้า
อันนี้ห้าบาทจ้ะ ใส่น้ำจิ้มอะไรไหมคะลูกชิ้นไอหมูรับไหมคะ หมูไม้ละสิบจ้ะพี่ ใส่รวมกันนะคะ
เป็นลูกค้าประจำหรือเปล่าขอโทษครับขออนุญาตสสอบถาม เพิ่งมาอ๋อครับผมขอบคุณมากครับที่อุดหนุนเจ๊ตายนะครับ
ไปเอกไปเอก ตรงรถบัสอ่ะ เรากำลังมาถึงร้านลูกค้าแล้วนะคะมาส่ง สินค้าให้กับลูกค้าแม่คนสวยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอเรื่องน้ำปลาร้าค่ะรับอะไรดีคะมีทั้งฝาขาวฝาเหลืองฝาแดง
สามสิบโลเป็นเงินเท่าไหร่
สามสิบโลมีเงินเท่าไหร่
คิดเป็นเงินนี่ อาจจะตุ่มบ่อนไก่จ้ะ
ตลาดอะไรคะ
ตลาดตลาดบ่อนไก่เนี่ย
ตลาดบอนไก่ ฝากร้านช่อง Health เดอะซีรี่ย์ ได้นะคะฝากเบอร์โทรไว้ก็ได้ค่ะเผื่อมีช่องทางช่องทางหนึ่งที่ลูกค้าส่งมาติดต่อได้ เบอร์อะไรคะ
อะไรวะศูนย์แปดหก ศูนย์แปดหกสามเจ็ดสองสองหกหกห้า
ก็อย่าลืมนะคะ ร้านนี้เป็นร้านขายของชำนะคะมีของมากมายให้เราให้ทุกท่านได้เลือกกันนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านผ่านที่ผ่านไปผ่านมานะคะให้เข้ามาอุดหนุนที่นี่นะคะร้านเจ๊
เจ๊ตุ่ม
เจ๊ตุ่มนะคะมีของหลากหลายนะคะมามาที่นี่แล้วมีครบจบที่นี่เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
อืม
ไปเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปเอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ไหมได้ค่ะคิดให้หนู ขอบคุณค่ะ อ๋อ
คู่นี้นะคะกับคู่สองคู่สองใบค่ะเป็นเลขกลางต้องสามศูนย์ไปศูนย์ค่ะ
อ๋อสองศูนย์ศูนย์
ค่ะแม่ต้องเอาไปสี่ใบเนี่ยค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะมันเป็นเลขกลางค่ะไม่มีขายแล้ว
เอาแค่ห้าแปดไม่ได้หรอ
ไม่ได้ค่ะ
พี่ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งพี่เข้าไปดูช่อง เข้าไปที่ช่องยูทูบเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปช่องกดไปที่แอดมินไปที่ Health เดอะซีรี่ย์นะคะ มันสว่างนะมองไม่ค่อยเห็น
กลางกลางแจ้งอะค่ะ
ลงให้เรื่อยๆ
ค่ะค่ะ
จ้ะ เดี๋ยววันหน้ามารีวิวให้ จะได้ขายหมด
ค่ะค่ะ
ขายลอตเตอรี่ได้หมดเร็วๆ
นี่แผงนี้ ถ้าใครมาซื้อแล้วรวย คนซื้อรวย คนขายก็รวย นี่เห็นไหมวันนี้รวย ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย